บ วันนี้ทำข้าวมันไก่ นี่มามาดูไก่ ต้มไว้
มาแล้ว
กล่องมาตามมาลุกขึ้นก็ได้
เร็วอีก
นี่นี่ อืมไก่
ไก่
เออ นี่ครับ ใส่นี่ปุ๊บนี่ไก่บ้านเรานี่แหละ ที่นี่ก็จิแล่ ปุ๊บปุ๊บก็จะแล่จะแล่แล้ว เอา ลุกขึ้นเลยว่าเออ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ร้อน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 
บึ้มบึ้ม
จุกมา
โอ้ร้อน
เปะ
โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำแตกน้ำแตนโอ้โห
โอ้ยย่อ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 ย
เออ เอออืม เออ อาจารย์มาให้จักไหวเนี่ย
ฮะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โมโมโมจานจานจาน
เออจานมาลูก
หนูเอา
นี่
นี่นี่ใกล้ๆนี่
นี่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 
เออ เออเออเออ เออจานมาเร็วจานมา เออนี่นี่น้ำจิ้ม ทำไว้น้ำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทำเองครับ เออ ปึ๊บปึ๊บ
แม่
ปึ๊บปึ๊บ
ขยับไปซ่าขยับไป
เออ ข้าวมันไก่ มันร้อน
อ๋อ
เออ เออ จะให้ ลูกรับประทานก่อน
ให้เราได้ทานเหรอ
เออ
สวัสดีคุณเราจอยนะคะ สวัสดีคุณชัน คุณชัน
เอาเอา เอากล้องมาเห็นตัวไก่ว่าย
พัทราภานะฮะ
เออ
วันนี้ วันนี้มีข้าวหมูแดงไหมครับ
นี่ เห็น
วันนี้ไม่มีข้าวหมูแดงค่ะ วันนี้มีข้าวมันไก่
นี่
ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่
ข้าวมัน
เออเออเออ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้จีจัดให้เด็กน้อยกินก่อน
น้ำจิ้มโชว์น้ำจิ้มก่อนเดี๋ยว อืมน้ำจิ้มไก่ไว้ตรงนี้อืม อันนี้จัดให้เด็กน้อยก่อนข้าวมันไก่ อืม
จัดน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเอาทุกหน้าอกก่อน
ขอ
แต่แซ่บแท้อาย
ชิมได้
โอ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกโอ้ยร้อนเถอะไป
ไปนั่งอยู่ข้างหลัง นั่งรออยู่ข้างหลังก่อน
โอ้ยทำต้มสุกๆเลยกะ
สดๆเลยเนี่ยต้มมาออกจาก เตาเมื่อกี้นี่
อยู่ชั้น
โอ้โห
เจ็บแขน
โอ้ย เอา
เอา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 
ยังเลย
เอานี่ดูตอนซอย อืม อืม อืม
ไปนั่งซะไปนั่ง
เปื่อยเปื่อยดีเปื่อยดี
ไข่จริง
เออ ร้อนร้อนร้อน มัน ความร้อนความสดใหม่ไม่ต้องพูดถึง ร้อนจนดาดมือ เออ นี่ครับ อ้าว โอ้โอ้โอ้
เออ โอ้ย
ไปเตะหัวแขวนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนลูกโอ้ยหิวแล้วนี่ ไปเดินเตะแขวนไป
นี่
หาที่กินมึงเอ้ย
เอออ่าอ่า ปึ๊บปึ๊บ นี่
นี่
นี่เขามันไก่ด้วยลูกปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
ฉันหายอ่ะ
นี่น้ำซุป เดี๋ยวพ่อตักน้ำซุปให้นะจ๊ะ เออ
น้ำซุปน้ำซุป
เออน้ำซุปตักเอาเลยดีกว่า
ซุป
เออ
จะไหน
น้ำซุปใส่ขิงพร้อม
ไหน
เออนี่น้ำซุป
น้ำซุป
เออ
เอ้ย
นี่
น้ำจิ้ม
อยู่ดี
เออเอาเอาลูกมา
ใส
นี่นี่นี่อ่าเดี๋ยวจะตักเขาให้ อ่านี่นี่นี่ อ่าเอาน้ำซุป อ่าอ่าอ่าไปช่วยให้ลูกดูดูไฟ เดี๋ยวจะตักข้าว เออ เออเออว่ากัน
ๆขยับไปขยับไปจับวงจับวงจับวง
อ้าวใครเอาคนแรกคนแรกเข้า
จับวงจับวงก่อนจับวง
เอาให้พี่รักก่อนเอา เอาละหมูเอาไป ใครเอาไปก็เอาไป เออ
ตั้งวงตั้งวง
เอาจุเอาดูก็ถ่ายเต็มเต็มจอไปเลยเออ ลามใหญ่มันโฟกัสไอ้เนี่ยหาสาระอ่ะ เออไก่
ขยับ
อืม
อ่าน้ำซุป
หันมาทางน้องซาเนี่ยเออบ่ไอ้ถ่ายเห็นลูกคนนั่งกินเออ ยืนขึ้นไปเออเออ
อืม
อ่ะใครยังไม่ได้ข่าวโม
นี่โม โมจานบาร์บี้นะคะ
อ่าอ่านี่ อ่า
สวัสดีคุณสมปองนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
นี่เอาน้ำจิ้มอ่า คอยยืนมาถ่ายนี่วะให้ลูกนี่คอย
เออ
นี่นี่มาตรงนี้เดินมานี่
นี่ก็ได้แล้ว พี่คะ
ลักหันมันหันหน้ามานี่เออคอย เออเออยืนสูงๆมันบ่ได้มุมนะบ่ได้เห็นอาหาร
เออ
ขากล่องบ่ได้มุม เออ เนี่ยต่อไป
ดูต่อ
น้ำซุปก็มีนะลูก
ส่งเคอรี่มานำอ้อมจากกล่องแน่ มีไหม <laughs> ส่งไปทางน้ำอ้อมจากกล่องดู
<laughs> พี่สมปองนี่ แม่นบอก
พี่สมปองค่ะพี่สมปอง
มากินข้าวเด้อครับ กินข้าวมันไก่
ซ่าถึงไหมลูกซ่าถึงไหม เอาอีกจะคน ลูกน่ะ
ลูกลูกชายคนใหญ่กำลัง เรียนไอออนไลน์
อัน อันอันนี้พอแล้ว อีกคนหนึ่งก็นอนอยู่ในห้อง สี่คนปิด โรงงานการผลิต
เป็นไงลูก
อร่อยไหมคะ
อืม อร่อยเนี่ยอืมอร่อยจ้าไม่เอ้ยน้องสาวพูดปะ
อร่อยจ้า
อืม
อืม
เอาน้ำจิ้มมาเลยพลอยเออน้ำจิ้มมานี่ อืม
เอาไปตั้งไว้ไงนี่เนี่ย
อืมฮะอืม
คนหนึ่งก็ถือกล่อง โอ้ย
ก็ไปนั่งนั่นวะนั่งอ่า
ตั้งเห็นอย่างเว้ย
อืม
เอา
อืม
เอาซาขยับมาอีก เออ อืมเอออ่าน้ำซุป หลักขยับมาละมานั่งนี่ เออ โอ้ยเออ จะค่อยถึงน้ำซุป
น้ำซุปอร่อยจังฮะ
อืม
อืม
มันขายเนี่ยครับ
ฝีมือ ฝีมือระดับขั้นเทพฟอง
ให้ฟองนี่เนี่ยดู
คนเด็กก็นั่งอยู่เนาะ
อืมตากล้องเอามาตากล้อง
อ่า
อ่ะ เอาไหม
บ่กินทีหลัง
อืม ผมก็ชิมของเจ้าของก่อนทำมายังไม่ได้ชิมเลย ครับ อืมอร่อยครับ อืม
ฝนก็มืดมาแล้ว
เขาก็หุงข้าวมันไก่ แล้วยี่ได้ ทำจักจัน ของผมก็ลองกินลองจัดจานเด้อ อืม
นี่ไก่ไก่ โอ้ยแมงวันก็มาบัดนี้
อึบ
ไก่บ้านเฮาล่ะ
ไก่บ้านนะครับอ่ายืนขึ้นเลยตากล้องเอา
อันนี้นี่ เขาเขา เขามันไก
เออ่ อืมยืนไปเออเออ
เอ้ยอ๋อ
อึบอึบ อืม นี่ครับ ทำจัดจาน มาโซซูมมาใกล้ๆเดี๋ยวก็ เดี๋ยวซูมเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้มันก็กล่องก็มีซูมออกซูมเข้าตัวเนาะ มันก็ ผมแม่นเขาจะตั้งแต่นั้นปึ๊บมึงเห็นช่างกล้องก็บ่ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ เอาน้ำซุปมาตัวนี้ นั่งลงตัวนี้ท้ายเออ นะ อืม นั่งลง อืมเอาน้ำซุปมาตัวนี้อืม มา
น้ำซุป
เออ
นี่นี่
เออ
อึ๊บ
ครับ
อ้าว
ครับนี่ครับวันนี้จะมา สมควร พาสวบครับ บ่มีหลังยากมากมายครับสวบอย่างเดียวพี่น้อง นี่ครับ
สวัสดีคุณจิรพรคุณจิราพรเจ็ดไหม
น้ำ น้ำน้ำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เจ้าของ นะครับ จะมาเป็นยังไงครับคำแรก คำแรกดู อืม โอเคครับ อืม
ฝีมือตำเอง
สดน้ำ อืมน้ำซุปก็บอดีอ่ะ <coughs>
อืม อืม
โอ้อร่อยอย่างแรงเลยนี่ ครับคำที่สอง
โอ้อร่อยมากเลยเนื้อมันเนี่ย
อืม
ฟังฟังรอบๆข้างนะ
เนื้อมันอร่อยมากเลย
อืม
เอออร่อย
โอ้กวางถึงด้วย อืม ครับอืม
เสียงอะไรวะ
เอาน้ำซุปมัน
ฉันรุ่งเรืองวะ
เนี่ย น้ำจิ้ม
ขอจักจานนะครับ
อืม
จบจากไลฟ์สดก็แคปลงจากจานเนี่ย
อืม น้ำน้ำจิ้มนี่ก็ทำเองนะครับเนี่ย ดูครับ อืม
น้ำจิ้มสูตรเด็ก
เด็ดบ่เด็ดก็ สูตรอากู
สูตรเด็กกู
อากูเกิล ครับ
ฝนก็มืดมาแล้วเด้อค่ะ
โอ้ อร่อยครับอร่อย ลูกได้กินหลายคนพร้อม ไก่ของเจ้าของ
นี่จะโมงเที่ยง
ครับ โอ้ได้อรรถรส กินฝีมือเจ้าของนี่มัน
ขอจัดจานนะครับ
เออ
และขอด้านต้นหน่อย
น้ำซุปอ่าน้ำซุป
อ้าวน้ำซุปโอ้แปลว่าน้ำซุป ชอบลูกชอบเออ
อ่า
พ่อทำแบบ
ตักเอา
กลมกล่อมแล้วดี อ่าให้ลูกแล้วให้ลูกแล้ว มันแซ่บ
ใครจะเอาเนี่ย
อืมอืม
ดักโม
อันนี้เอา
อร่อย
ครับ ข้าวมันไก่ ผมชอบกินใส่กระพักนะ ครับ ไก่ของเจ้าของเนี่ยแหละครับ ไก่ของเจ้าของ ครับ คำ อืม รีวิวอันนี้รีวิวไก่ไก่ของเจ้าของ อร่อยมากๆเลยครับ ครับ ช่วงนี้ฝนก็ครึมๆจังยีตกแล้วตกคือยีตกอยู่ดอก
กินเสร็จแล้วก็อัดลง
อืม
อันนั้นนี่
ไม่ต้องบอกเออมันต้องบอก
อัดลง YouTube สวัสดีคุณสมพงษ์ พิษน้องนะจ๊ะ สวัสดีผู้ชมสองล้านคนนะจ้า
อืมครับครับมาเด้อครับ ข้าวมันไก่ ครับ
มีสามช่องทาง ตักเป็ด
รีวิวไก่ตัวเอง ขายไก่ต้องรีวิวขายไก่เจ้าของ
อาไก่อาไก่
ครับอร่อยมากๆเลยครับ โอ้ผมชอบหอม หอมผักชีหลายๆ อืม โอ้ชามแรกก็หมดไปแล้ว
อาจารย์เขาไปกินอีก สวัสดีคุณสมชายนะฮะ
ครับ คลิปนี้ก็ขอ จบการถ่ายทำเพียงแค่นี้นะครับอร่อยหมดเลยครับ ดูดูเออเอาถ่ายไปให้ท้องลูกด้วยลูกกินหมดเลยจานค่อยๆหมุนไปแบบ โอ้ แล้วเจ็บเคลื่อนแล้วเคลื่อนกล้องอยู่เคลื่อนไป ช่างกล้อง มันน่าถ่ายไล่สดหลายที่ไหนที่รู้ แล้วจับกล้องมันต้องช้าๆหมุน เวลาคุณดูมันไม่ได้เวียนหนา ถ้าใครหมุนก็หมุนไปหมุนมาแล้วคุณดูเขาไล่สดเดี๋ยวเขาเวียนหนา ถ้าเราค่อยๆหมุนตามยีโฟกัสอันไหนเราก็ค่อยหมุนไป แล้วคุณดูมันบ่เกิดอาการเวียนหนา นะครับลูก หมดเลยครับ ครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอใหม่คลิปหน้าครับเราดูคลิปหน้าจะทำเมนูไหนครับ ถ้า ถ้ามีโอกาสผมก็จะทำอาหารลงคลิป สไตล์สมควรพาสวบครับ ครับสวัสดีครับ ไปเจอคลิปหน้าครับ มา
อยู่บ้านใด